ขอให้พลังงานความโชคดีวิ่งไหลเข้าหาคนที่มาเจอคลิปนี้แบบฉับพลันค่ะ ก่อนรับคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะ มาดูกันว่าความโชคดีอะไรที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบฉับพลัน อนุญาตเท่านั้นเองนะคะ พิมพ์อนุญาตก่อนรับคำทำนายนะคะ มาดูกันนะ สามใบนี้นะคะ เชื่อว่าความโชคดีจะวิ่งเข้าหาคุณแบบฉับพลันแน่นอน มาดูกันว่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอ้โห มีค่ะ มีเลยนะคะ สองถ้วย พลังงานของคนอุปถัมภ์ พลังงานของคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ใครที่รอความช่วยเหลืออยู่จะได้นะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดานะคะ เมตตา ช่วยเหลือ เกื้อหนุนเกื้อกูล และพลังงานของคนใกล้ตัวนะคะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นที่รักของคนในครอบครัว คนใกล้ชิด เพื่อนร่วมงานนะคะ พลังงานนี้คุณไม่ได้โดดเดี่ยว บอกเลยว่าเป็นความโชคดีมากๆค่ะนะคะ พลังงานหนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ การได้รับข่าวดี การได้โอกาสใหม่ๆ บางคนอาจจะมีการได้เริ่มงานใหม่ด้วยนะคะ บางคนนะคะทำธุรกิจใหม่นะคะ โอกาสดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ มีข่าวดีเข้ามาหลังจากนี้ ขอให้คุณวางใจนะคะ พลังงานของการขอพร พลังงานของนะคะ การลงมือทำนะคะ แล้ววางใจ แล้วเชื่อว่าทุกอย่างนะคะ จะไปในทิศทางที่คุณต้องการนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานความช่วยเหลือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานความช่วยเหลือของคนรอบข้างคนใกล้ตัวกัลยาณมิตรนะคะ และคุณจะได้ข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะไหลเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณเชื่อนะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทพเทวดาครูครูบาอาจารย์ของคุณ ขออีกหนึ่งใบเถอะ มันเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ โอ้ มี่เชื่อว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณแบบ โอ้โห The Empress ค่ะนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความสมหวังนะคะ การมีคนอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ มีคนช่วยเหลือ คนที่จะเข้ามาหาคุณ คนที่จะให้ความช่วยเหลือคุณได้จะเป็นผู้หญิงที่มีอายุนะคะ เยอะกว่าคุณนะคะ ใครที่กำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะ ลองเจรจา ลองขอความช่วยเหลือจากพลังงานจากผู้หญิงนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเป็นพระแม่อุมาเทวีนะคะ พระแม่ลักษมีนะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงที่จะช่วยคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ โอบอุ้มนะคะ เกื้อหนุนเกื้อกูลหนุนนำคุณอยู่ ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้ หลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนนะคะ ไม่ว่าทำอะไรปรารถนาอะไรขอให้มาแบบฉับพลันทันใจในความคาดหมายทุกประการ ถ้าคิดว่าเป็นพลังงานของคุณ น้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปขอให้โชคดีนะคะ